วันนี้เราจะมาห่อ หนังสือ สอง สาม สี่ ห้า หก หกเล่มนะครับ เดี๋ยวจะมาดูทีละเล่มว่ามีเล่มไหนบ้างนะ เล่มที่หนึ่งที่เราจะห่อนะครับ ขอเป็นคนที่เธอนึกถึงแล้วยิ้มได้ก็พอแล้วนะครับ ของ October นะเราว่าก็เป็นหนังสือ Feel Good อีกเล่มหนึ่ง ก็จะมีพูดถึงความรัก ความรู้สึก ความสัมพันธ์ ถ้าใครติดตามของตัว October อยู่แล้วก็น่าจะรู้ว่าเขาเขียนแนวไหนประมาณไหนเนาะ แล้วก็เล่มนี้น่าจะเป็นเล่มที่สามของผลงานเขาที่เคยมีมานะครับ เล่มก่อนหน้าถ้าจำไม่ผิดขออ่านก่อน จะมีที่ชื่อว่าขอบคุณที่ผ่านเข้ามาและขอโทษที่รักษาไม่ได้นะครับ อ๋อโอเค อันนี้เล่มที่สองโทษที ตอนแรกเราอ่านเราเห็นเป็น สองเล่มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเล่มที่สองนะ เดี๋ยวเราห่อเลย ซึ่งกระดาษที่เราใช้ห่อเป็นกระดาษ Recycle เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นกระดาษที่เราเก็บมาตั้งแต่งานแลกหนังสือ เออจำไม่ได้ว่ะ อ่ะ ทีนี้วิธีห่อของเรานะครับ เหมือนเดิม เราจะใช้ อ่า โอเค อย่างเล่มนี้ก็คือห่อกับอันนี้ได้เลย งั้นเราเราแบ่ง แบ่งครึ่งก่อน อุปกรณ์มีกรรไกรกระดาษ <coughs> ในเบื้องต้น จะมองเห็นไหมแป๊บนึงนะ เดี๋ยวมองไม่เห็น ปึ๊บ นี่นะ เมื่อกี้เราแบ่งอย่างนี้เลย เล่มนี้นะครับ จะห่ออย่างนี้เลย แบ่งครึ่งแบบนี้ แบ่งครึ่งเสร็จปุ๊บ หามุมพับเข้านะครับ เก็บเข้าไปก่อนหนึ่งด้าน แบบนี้ อ่า แบบนี้นะ เหมือนเดิม พลิกมานะครับ ทำหนังสือให้ตึงนิดนึง แล้วก็พับมุมเข้าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เก็บเข้าไป อ่า ทีนี้เราจะดูว่าตรงนี้เท่ากันไหม ขยับหนังสือ ขยับหนังสือ ปึ๊บปึ๊บ อ่ะ โอเค เท่า เท่าแล้วก็ทำมุม เอ๊ะ ทำมุมอะ ทำอะไรนะ ทำรอยนะครับ ทำรอยบนล่าง ทั้งสองฝั่งล่างแบบนี้ อ่ะ ทีนี้สิ่งที่เราจะทำก็คือใช้กรรไกรนะครับ ตัด แต่ว่าเราจะเว้นช่วง ตรงนี้ไว้สักประมาณหนึ่งนิ้วโป้งแล้วกัน เพราะว่ามันจะมีช่วงข้อต่อนะ แล้วก็จะได้ไม่ต้องเข้าไปมากนะครับ กรรไกรอันใหญ่แล้วกัน มานี้ปึ๊บ อ่ะ ให้เห็นนะครับ เวลาตัดก็คือตัดให้ถึงมุมของไอ้นี่ที่เราเป็นรอยพอดี จะลองพับให้ดู ปึ๊บ อ่า เวลาพับมันก็จะได้แบบนี้ ถูกไหม ทีนี้ทำแบบเดียวกันนะครับ กับเราจะทำด้านด้านเดียวกันฝั่งนี้ฝั่งบน เล็งมุมข้างบนด้วยก็ได้นะครับ โอเค พับเข้าไป จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อ่ะ เห็นไหมแบบนี้ ทีนี้ฝั่งนี้ทำยังไงนะครับ ฝั่งนี้ทำยังไง เอ้ยไม่ใช่ฝั่งนี้ทำยังไงนะครับ เหมือนเดิมก็คือตัดไป ชุบบนล่าง อ่า แต่ถ้าจะพับเก็บอันนี้เลยอ่ะ ไอ้ตรงเนี้ยเราจะเก็บไม่ได้ บางคนเขาจะตัดทิ้ง บางคนตัดทิ้งนะครับ ตัดทิ้งก็ได้นะ เดี๋ยววันนี้ทำให้สองแบบแล้วกันแบบ เดี๋ยวจะลองตัดทิ้งให้ดู ถ้าตัดทิ้งไม่ยากเลย ตัดทิ้งก็คือพับเข้าให้หมด มันก็จะเหลือเป็นติ่งๆแบบนี้ใช่ไหมครับ วิธีตัดทิ้งก็แค่กรรไกรหรือคัตเตอร์นะครับ อ่ะ ถ้าเอากรรไกรก็ปึ๊บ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  อ่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้กรรไกร แต่เราจะเดี๋ยวเราจะเราเราจะบอกว่าทำไมเราถึงไม่ตัด เพราะ กระดาษหนึ่งอันสามารถขยายให้เป็นสำหรับห่อเล่มอื่นได้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นเล่มที่ใหญ่ขึ้นอ่ะ พอเวลาเราเราต้องไปห่ออ่ะ มันตรงนี้มันจะเป็นแหว่ง อ่า มันจะทำให้ไม่มีพื้นที่ในการห่อหนังสือ แล้วหนังสือก็จะโผล่ แล้วบางครั้งเวลามันไปแบบ ตกกระแทกหรือไปโดนอะไรเงี้ย มันก็จะโดนหนังสือโดยตรงนะครับ แต่ว่าเล่มนี้เสร็จแล้วนะครับ อ่า โอเค ถัดมาขอเอาเล่ม เล่มเล็กก่อน ฟ้าฝนฤดูฝันนะครับ ของ Karen Pink นะครับ ต้องบอกว่าเล่มนี้อ่านไม่จบ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอ่านไปแล้วเรางง เราไม่ค่อย เราไม่ค่อยเข้าใจ เราแบบ มันมีคำ มันมีคำซ้ำ แล้วมี มีภาษาที่ ภาษา ภาษา มันมีภาษาที่เราแบบ อืม น่าจะ น่าจะลื่นได้กว่านี้ อันนี้ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวเนาะ เออ อ่ะ เหมือนเดิมนะครับ พับครึ่งนะ พับครึ่ง โอเค ไม่ต้องสนใจว่าหนังสืออยู่บนอยู่ล่างอยู่ตรงไหนนะครับ เราแค่พับครึ่งไปก่อน แล้วก็ทำรอยหนังสือเหมือนเดิมนะครับ อ่า ทำรอยหนังสือเหมือนเดิม แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับ พยายามดึงหนังสือให้ตึง ปรับไปปึ๊บ ข้อดีของการห่อหนังสือ โดยเฉพาะพวกกระดาษเรียบๆแบบเนี้ยมัน มันดูเรียบง่ายดีนะครับ ไม่ต้องหวือหวา แล้วก็ มันเหมือนคนที่แต่งชุดนักเรียนเหมือนคนอื่น จะบอกชุดนักเรียนกันไม่ได้เนาะ มันเหมือนคนที่ไม่ ไม่ต้องให้ ไม่ต้องให้ใครมา มาตัดสิน หรือบอกอะไรเดาอะไรจากตัวตนของเรา เพราะว่าหนังสือมันกระดาษเนี้ยมันบอกอะไรไม่ได้อยู่แล้วเนาะ อาจจะบอกแค่ว่า อ๋อ ต้องการมินิมอล ต้องการแบบรักโลก กระดาษคราฟต์ อะไรเงี้ย ก็แล้วแต่ อ่ะ ทีนี้พอเห็นว่าแบ่งครึ่งเท่ากันแล้วนะ หรือใกล้ๆ หรือเกือบเท่าก็ได้ แล้วแต่เหมือนเดิมนะครับ ก็แบบนี้ ทำรอย แล้วก็ตัดเข้าไป ปึ๊บ นี่ไม่ยากหรือเปล่า อ่ะ แต่ว่ารอบนี้เราจะไม่ตัดอันนี้นะ เราจะไม่ตัดอันนี้แหละ เดี๋ยวเราจะพับให้ดูว่าถ้ามันต้องพับทำยังไง ทีนี้วิธีการพับมองเห็นไหม เราต้องถอดอันนี้ออกมาก่อน เพื่อที่จะพับนี้เข้าไป อันนี้อาจจะ ไม่ง่ายเท่าไหร่นะครับ แต่เราจะพับให้มันเกินมาหน่อยนึงก็ได้นะ แล้วแต่เรานะ อ่ะ เห็นไหม อีกให้ดูอีกรอบ อันนี้เนาะ พับเข้าเนาะ จะม้วนเข้าอย่างเงี้ย แต่ระวังมันขาดนะครับ มันค่อนข้างเปราะบางนิดนึง ถ้ากระดาษบางมากก็จะยากหน่อย จะเห็นว่าเราพับ เห็นไหม อันนี้อันนี้นะ เราพับเข้าไปให้มันเท่ากับตัวขอบปกหนังสือนะครับ โอเค เห็นไหม ประมาณนี้นะ แล้วก็เหมือนเดิม เราก็กลับมาพับอันนี้ที่เราทำไว้ เก็บอันนี้ เก็บอันนี้ อ่ะ อันนี้แบบง่ายๆ เร็วๆ ให้ดูแล้วกัน ปึ๊บ ก็จะได้เป็นหนังสือทรงนี้เลย อันนี้เก็บให้ดีหน่อยนะ เราเก็บไม่ดี แต่ว่าโอเค แต่มันก็จะพอเห็นภาพใช่ไหม ประมาณนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวรออีก อืม อ่ะ อันนี้ก็ได้ กระดาษไม่เท่าหรอ รู้สึกดีที่ใช้กระดาษเก่า เพราะว่ามันจะได้เอามา reuse สักที ได้ตัดกระดาษครับ ปึ๊บ อ่ะ อีกรอบ เดี๋ยวเราจะห่อเล่ม อืม จริงก็พอได้อยู่ อ่ะ โอเค ได้อยู่ เล่มนี้นะครับ <coughs> เล่มนี้นะครับ เธอจะไม่หลงทางบนถนนที่เธอสร้างเองนะครับ อ้าว ไม่มีคำว่าเธอ เธอจะไม่หลงทางบนถนนที่สร้างเองนะครับ ไม่มี safe zone ไหนที่คงอยู่ตลอดไป เธอจึงต้องสร้างและตามหา safe zone ของแต่ละช่วงชีวิตให้เจอนะครับ ของวินนิมมานวรวุฒินะครับ ผลงานจากเจ้าของเพจโรแมนติกร้ายนะ เล่มนี้ก็ดีนะครับ อ่ะ ให้ดูข้างในหน่อย มีที่คั่นให้ด้วยนะ แล้วก็ภาพประกอบสวยงามนะครับ สีสันสดใส แล้วว่าเป็นหนังสือฮีลใจอีกเล่มหนึ่ง มันจะมีทั้งเป็นลักษณะที่ข้อความสั้นแบบนี้ภาพประกอบนะครับ แล้วก็จะมี เอ่อ เป็นตอนๆที่ทางวินเขียนแบบยาวๆแบบนี้นะครับ ในบางเรื่องบางมุมบางตอนในความคิดของเขาเขาก็จะสะท้อนออกมานะ ตัวนี้อาจจะเล็กไปหน่อยแต่ว่าได้อยู่อ่ะโอเคนี่นะ เหมือนเดิมนะครับ พับพับพับ ที่เราทำงี้เพราะว่าพอเวลาเอาไปแลกอ่ะเขาจะได้ใช้ต่อได้เลยกระดาษมันจะได้ไม่ถูกทิ้ง ถ้าเกิดเราใช้กระดาษห่ออย่างเดียวอ่ะเราว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดนแบบ unwrap แล้วก็น่าจะเป็นขยะ เราก็เลยใช้วิธีนี้ละกัน แต่เดี๋ยวจะหาวิธีว่าทำยังไงให้เขายังไม่เปิดอ่านก่อน เพราะว่าเราก็เองก็อยากให้เขาลุ้นหนังสือเนาะ เราไม่ได้อยากให้เขารู้ว่าหนังสือข้างในคืออะไร เหมือนเดิมนะครับ ทำให้เท่ากันนะ ขยับให้เท่ากัน แล้วก็ลงมุมนะครับ อันนี้เราขอลงไปตัดไปเลย อืม เราถามเผื่อให้ก็คือว่า เอ้า ถ้าสมมติว่าเราตัดไปเท่านี้ แล้วเราอยากเอาไปห่อหนังสือเล่มที่เล็กลง ไอ้ตัวมุมที่เราตัดอ่ะ มันก็จะไม่ถึงเล่มที่เล็กถูกปะ มันก็เพราะมันเป็นรอยตัดเท่านี้ ก็ต้องตัดเพิ่ม ก็ต้องตัดเพิ่ม แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะ ถ้าเกิดคนที่มีหนังสืออยู่แล้วจะรู้ว่าไซส์หนังสือที่ตัวเองมีจะเป็นไซส์ไหน แล้วก็จะใช้ไซส์นี้สำหรับ เอ้ย เอากระดาษเนี่ยสำหรับไซส์ที่ความสูงเท่านี้ มันก็จะไม่ต้องตัดลงตัดขึ้นนะครับ แต่แบบ อ่ะ อย่างอันนี้มันคนละไซส์กันใช่ไหม จะเห็นว่ามันต่างกันแหละ เราก็จะใช้ที่ห่อเล่มนี้กับ เอ่อ เล่มที่ไซส์ความสูงไม่ต่างกันมาก อย่าง อย่างสองเล่มนี้ก็ไม่ต่างกันมาก จริงๆใช้แบบสลับกันได้ ถ้าเกิดเราใช้ที่บ้านนะครับ เราก็จะทำไซส์เนี้ยอันเดียว อ่านอันนี้เสร็จ แล้วก็จะมาอ่านอันนี้ แล้วก็จะถอดปกออกมา แล้วก็มาสวมอันนี้เวลาที่เราแบบไปอ่านข้างนอกอะไรเงี้ยครับ ก็เป็นการประหยัดกระดาษไปด้วยเนาะ ไม่ต้องแบบว่าห่อทุกเล่ม เพราะบางครั้งข้อเสียอ่ะหยิบอีกแล้ว ข้อเสียก็คือพอเป็นอย่างเงี้ยบางครั้งเราจำไม่ได้ว่าข้างในคือเล่มไหน เออ เพราะว่าอ่ะอย่างเงี้ย เอาให้ดู อย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้ว่าข้างในคือเล่มไหน อย่างเงี้ย เออ เราก็ต้อง เราก็ต้องเปิดดูข้างในนะครับ อ่ะ ถึงไหนแล้ว โอเค ทีนี้ถ้าเกิดว่าอันนี้เป็นทริค ถ้าเกิดใครอยากให้มันทำง่ายนะครับ ทำรอย แล้วก็พับตามรอย พับตามรอยมันก็จะลงรอยพอดี เป๊ะๆ มั้งนะ หวังว่าเดี๋ยวหน้าแหกอ่ะ โอเค เสร็จแล้วเล่มที่สาม เหลืออีก เอ่อ อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ งั้นเราใช้เป็นอันนี้นะครับ ตัวนี้ชื่อของบัปปะนะครับ เอ๊ะ อ่านว่าบัปปะหรือขับปะ โทษที มันคือขับปะ เออ เราชอบ เราชอบเห็นเป็นตัวใบไม้ เห็นปะ เออ ขับปะเป็น เป็นตัวละครหรือเป็นสัตว์ใน ใน ในเรื่องเล่าหรือในเทพนิยายหรือในนิยายหรือนิทานปรัมปราอา โอเค ขับปะเป็นตัวละครหรือเป็นสัตว์ในนิทานท้องถิ่นหรือนิทานปรัมปราของญี่ปุ่นนะ เขาก็จะแบบมีข้างบนเหมือนเป็นหัวล้านเป็นแอ่งๆ เหมือนแบบเป็นแอ่งๆอะไรเงี้ย แบบหัวล้านตรงกลาง แล้วก็น่าจะเป็นแบบเหมือนนกๆแบบนี้นะครับ เราก็ไม่มั่นใจมันตัวอะไร เป็นเหมือนฟีลนกผสมกบ เพราะว่ามันก็จะมีมือมีตัวที่ เออเหมือนกบอย่างเงี้ยครับ เล่มนี้ เป็นอีกเล่มหนึ่งที่เราชอบ แล้วก็แล้วมันมีความญี่ปุ่นญี่ปุ่นเวลาคนญี่ปุ่นเขียนเลยแม้กระทั่งหนังสือญี่ปุ่นทั้งหมดที่เราเคยอ่านมา มันจะมีความแบบ มีความปรัชญา มีความเซน มีความลึก มีความแบบไม่พูดตรง เหมือนนิสัยของคนญี่ปุ่นเป๊ะ เนาะก็เราก็ต้องมาตีความมันเองว่าแบบเอออันนี้เขาหมายความว่าอะไร คือขนาดที่บางทีเขาบอกว่า เออเนี่ยเขาพูดตรงแล้ว หรือบางทีมีคนวิจารณ์ว่า เนี่ยเป็นการพูดหรือเป็นการอุปมาอุปไมยที่ตรงมากๆ เราก็รู้สึกว่าอันนี้คือตรงแล้วใช่ไหมอืมเป็นเป็นนิยายคลาสสิกที่ที่ดีมากๆนะครับ เขาบอกว่าเป็นเรื่องแนวคล้ายๆกับกาลิเวอร์ผจญภัยการผจญภัยของกาลิเวอร์นะครับ ก็จะมีความ dark ในความสนุกความขบขันในนั้นนะ เป็นการเปรียบเทียบ เรื่องของจิตใจมนุษย์ด้วยเหมือนกัน พูดถึงคน พูดถึงมนุษย์กับตัวขับปะ หรือชุมชนของคนขับของขับปะว่าเขามีการดำเนินชีวิตยังไงแล้วแบบมนุษย์เป็นอย่างนี้ขับปะเป็นอย่างนี้ มนุษย์ทำอย่างนี้ขับปะทำอย่างนี้อะไรเงี้ยครับ มันก็แบบอ๋ออืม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 เออจริงแฮะอะไรเงี้ยหลายอย่างหลายอย่าง เอาจริงๆเราทำรีวิวไปแล้ว ถ้าเกิดใครอยากรู้เรื่องราวที่เราอ่านว่าเออเราคิดยังไงก็ลองไปดูรีวิวเราได้นะหรือไปลองหารีวิวในหนังสืออะไรนะในอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยก็คงมีแหละโอเคอ๋อลืม อันนี้อีกวิธีหนึ่งที่ทำให้เรามั่นใจว่าอยู่ตรงกลางๆ โดยที่ไม่ต้องขยับบ่อย ก็คือเปิดมาใช่ปะล็อกด้วยประมาณนี้โอเคพับไปเหมือนเดิมพับเข้า หมุนมากรีดแล้วก็พับเข้าปึ๊บ ตัดเหมือนเดิมกรีดนะครับ แล้วก็ปึ๊บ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 กรีดแล้วก็ตัด ปึ๊บโอเคต้องกรีดก่อนถึงจะตัดได้อันนี้พับเนาะเราจะพับ เหลืออีกสองเล่มนะครับโอเค หมุนมันเข้าที่นะ feel ดีมาก ทุกเล่มจะมีที่คั่นหนังสือนะ เราจะมีแค่หนังสือของเล่มให้ไป ถัดมานะครับ What I Talk About When I Talk About Running นะครับ ของฮารุกิมูราคามิ เป็นเราจำไม่ได้ว่าเขาอืมเราคุ้นว่าเขาเขียนเรื่องอะไรเราจำไม่ได้ประเด็นนะอืมเออช่างมันเถอะ แต่ว่าเราจำได้ว่าเป็นหนังสือ หนังสือที่เขาเขียนอะค่อนข้างดังอยู่นะครับ เหมือนจะทำเป็นหนังด้วยนะ ลืมไปแล้วอ่ะเขาเขาดังมากเขาดังมากเออแต่เราเป็นคนที่ไม่จำไม่จำนักเขียน แล้วก็ไม่ได้จำเรื่องขนาดนั้น เราจะส่วนเราก็จะจำเป็นเรื่องเราไม่จำนักเขียนเออโทษทีใช่ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการวิ่งล้วนๆ คนอะไรที่จะเขียนเรื่องวิ่งได้แบบเป็นร้อยๆหน้าแบบนี้นะครับ เออแสดงเป็นคนที่เขามีความมีมี passion อะมีใจรักกับเรื่องนี้มากๆ ซึ่งเราก็รู้สึกว่าจริงนะครับ เพราะว่าเขาไม่ยอมเขาไม่ยอมเดินเลยนะเวลาที่เขาวิ่งสมมติแบบเขาเขาเหนื่อยมากๆอะ แบบสิบโลยี่สิบโลร้อยโลคือเขาก็แบบวิ่งตลอดทาง อาจจะมีชะลอลงแต่จะไม่เดินอะไรเงี้ยเอาเป็นเอ่อกระดาษเลอะนิดนึงทำไหนก็ได้ปึ๊บ เล่มนี้น่าจะง่ายหน่อย เหลือพื้นที่เยอะด้วย อันนี้ไม่ยาก เล่มนี้น่าจะเคยห่ออันอื่นไปแล้ว น่าจะเคยเป็นปกนี้มาก่อน ปกนี้ ปกนี้ก็คือใช้มายับเยินมากนะครับ หลายเล่มแหละ ก็ยังเก็บไปอยู่ เพราะว่าน้องยังใช้ได้ จึ๊บ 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 อีกเทคนิคนึงลืมบอกไป ก็คืออันไหนพับอันไหนก่อนเนาะ เราจะแนะนำให้ตรงนี้เข้าไปก่อน แล้วตามด้วยบนและล่าง เพราะว่าถ้าเกิดตรงนี้บางครั้งที่มันสั้นมากอะครับ มันจะไปเกี่ยวกับหน้าหนังสือ อืม ลอง ลอง ลองไปทำดู แล้วก็ลองทำอีกวิธีหนึ่งดูก็ได้ เราจะ จะเข้าใจว่าที่เราหมายความว่ายังไงนะ บางอย่างอธิบายมันไม่ มันนึกไม่ออกเนาะ มันต้องให้แบบประสบเอง เล่มนี้ การเมืองเรื่องพระพุทธรูปนะครับ ของสำนักพิมพ์ศิลปวัฒนธรรม เล่มนี้ก็เป็นเล่มที่ดีอีกเล่มหนึ่งที่เรายังอ่านยังไม่จบ แต่ว่าเดี๋ยวจะไปอ่านที่งานด้วยให้มันจบ แล้วก็แลกกันในงานเลยนะครับ คือเล่มนี้พูดถึง เอ่อ ว่าพระพุทธรูปหรือแอสวัต เอ่อ หรือวัตถุ วัตถุทางศาสนา มันถูกนำมายึดโยงกับบริบทในสังคมยังไง สถานะทางสังคมยังไง ความเชื่อ อำนาจ เกี่ยวข้องกันยังไง อะไรเงี้ย เพราะทั้งที่พุทธรูป พระพุทธรูปมันน่าจะเป็นเรื่องที่แค่แบบ เรื่องของเชิดชูจิตใจ เรื่องของการนำทางทางความคิด การใช้ชีวิตอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะครับ ของอำนาจทางการเมืองผ่านการอัญเชิญพระพุทธรูปในช่วงสมัยรัชกาล รัชกาลที่หนึ่งถึงห้านะครับ อืม ก็ เรา เราก็น่าจะเข้าใจแล้ว เพราะว่าพอเขาพูดถึงช่วงรัชกาลมันก็ต้องมีการเกี่ยวโยงเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์ ว่า เอ่อ ทางกษัตริย์มีการสืบทอดอำนาจ หรือมีการใช้พระพุทธรูป เอ่อ ไปในทางใดนะครับ หรือเขามองพระพุทธรูปและศาสนาว่ายังไง อะไรอย่างเงี้ย ก็เล่มเนี้ยน่าสนใจมากนะครับ อ่านค่อนข้างเป็นงานวิชาการเยอะก็จะมีการอ้างอิง มีอรรถกถา มีแบบว่าเยอะอะ อย่างเล่มนี้ขอให้ดู เดี๋ยวนะ ไหนวะ อ่ะ อันนี้คือข้อมูลเชิงอรรถนะครับ แน่นมาก ค่อนข้างแน่นเลย เยอะเลยนะครับ เยอะเลย อ่ะ ห่อก่อน อืม เล่มนี้ใหญ่อะ ทำไงดี ใหญ่ไปปะ อืม แต่ก็น่าจะใช้ได้นะ อ่ะ เราจะใช้ขนาดนี้เลยสำหรับเล่มนี้ จริงๆมันใหญ่เกินแหละ แต่ว่าเราก็ไม่อยากตัดกระดาษละ มันเสียดาย คึบ ชึบ กี่โมงแล้วเนี่ย Hey Google what time is it?
It's nine fifty A M.
โอเค อาจจะได้ไปแบบ สิบเอ็ดโมงชัวร์ แต่ สิบเอ็ดโมงคนเยอะ อ่ะ เล็งบนล่างเหมือนเดิม ขยับ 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 เฮ้ย แต่มันมีรอยอยู่แล้ววะ บางทีถ้ากระดาษเยอะมันก็จะพับยากหน่อยนะ กำลังคิดอยู่เหมือนกันว่าจะไปวันแรกดีไหม เพราะว่ากลัวไม่มีหนังสือให้แลก งานมันมีถึงวันที่เจ็ดวันนี้วันที่สามใช่ปะ อืม แต่รอบที่แล้วที่เราไปงานที่ตรง เอ่อ มิวเซียมสยาม เออ ใช่ มิวเซียมสยามก็ได้หนังสือสำนักพิมพ์มาเยอะนะครับ เพราะว่าเราไปเป็นคนแรกๆ แล้วก็เอาหนังสือไปแลกเยอะมาก หลายคนที่ไปงานเขาก็ไม่รู้ว่ามีงานแลกหนังสือ แล้วก็ไม่รู้ว่าแลกได้กี่เล่มอะไรยังไงอะไรเงี้ย แต่เราอะทำการบ้านไปดี เพราะว่าเราอยากไปแลก เราอ่านหนังสือแบบจบไปเยอะแล้ว แล้วก็แบบไม่อยากซื้อใหม่ เอาไปแลกละกัน เออ ส่วนใครที่อยากแลกหนังสือกับเรานะครับ สามารถดูได้ในเพจ เอ้ย ไม่ใช่ในเพจดิ ใน ไอ จี นะครับ ชื่อว่า A Little Book Story นะ ตอนแรกเราก็ขายแหละ แต่เรารู้สึกว่า ขายแล้วมันก็ลดมูลค่าของหนังสือลงไป เอาไปแลกละกัน เพราะว่า ก็ไม่ ก็ไม่ต้อง เออ ไม่ต้องมาคิดเรื่องมูลค่า ไม่ต้องมานั่งคิดว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เล่มนี้สภาพนี้อะไรเงี้ย เออ ก็แลกไปเลย ถ้าเกิดคนอยากแลกก็ ก็ตามนั้นเลย สภาพนั้นเลย แต่ก็ถ้ามันแย่มากเราก็จะแจ้งสภาพไว้เนาะ เหมือนถ้าเรามีหนังสือใหม่เราก็คงอยากได้หนังสือที่มันสภาพใกล้เคียงกัน เราไม่คงไม่อยากได้หนังสือสภาพเก่ามาก กระดาษเหลืองจับนิดนึงก็ฝุ่นหรือแบบ อะไรอย่างเงี้ย เออ ทำไมทำอย่างนี้วะ นี่ไง เกิดอะไรขึ้น อ่ะ โอเค มีลม มีลม อ่ะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้อาจจะหยาบหน่อย เพราะว่ามันจะมีอันนี้มาหน่อยนึง แต่ไม่เป็นไร แบบว่าได้ อันนี้คือทั้งหมดหนังสือที่เราห่อไปเมื่อในช่วงเวลา ยี่สิบ นาที มัน มันใช้เวลาเพราะว่าเราคุยไปด้วย โอเค แล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกเล่มนึงของ เจ้าชายน้อย เราจะเอาเป็นอันนี้ห่อเจ้าชายน้อยไปแล้วกัน ก็ทั้งหมด เจ็ด เล่มที่เราจะไปแลกวันนี้นะครับ เดี๋ยวใครจะได้เล่มไหนไปไปดู แล้วก็เราจะได้เล่มไหนก็ รอดูกันนะครับ